ใครว่าผู้หญิงไม่สามารถเป็นผู้นำได้ ในเมื่อเรามีศักยภาพพร้อมที่จะเป็นตัวแทนนักศึกษา ในการนำพามหาวิทยาลัยขอนแก่นก้าวล้ำไปอีกขั้นหนึ่ง เมย์ได้ผ่านกิจกรรมมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัย และทุกกิจกรรมช่วยให้เมย์ได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ได้พัฒนาศักยภาพของตนเองให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น อย่าให้คำจำกัดความเพียงไม่กี่คำมาจำกัดความสามารถของเรา จงเชื่อมั่นในความสามารถ และก้าวออกมาทำสิ่งที่เราคิดว่าเป็นไปไม่ได้ ให้เป็นไปได้ เพราะเพียงคนไม่กี่คนไม่สามารถที่จะนำพาเราไปสู่จุดมุ่งหมายได้ การร่วมมือกันและการติดต่อประสานงาน ก็ล้วนเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้เป้าหมายของเราเป็นจริงได้ ตำแหน่งเลขานุการไม่ใช่แค่การส่งเอกสาร แต่เป็นการติดต่อประสานงานเพื่อรวมเราเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แต่เราจะก้าวเดินไปด้วยกัน